สวัสดีค่ะเอ่อเรียนท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติสำนักงานพัทยารู้สึกยินดีและ
หมูแฮมนางสาวโชคนภาแก้วจรูญอายุยี่มีโอกาสเดินทางมาร่วมกิจกรรม
เจน นางสาวเจนนิเฟอร์ ภาคิน อายุ สิบเก้า ปี คณะดนตรีและการแสดง สาขาการจัดการผลิตสื่อ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา ได้มีการจัดการประกวด Miss Qipao International สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายสุรัตน์ เทพฉายโต ผู้อำนวยการสำนักการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ร่วมด้วยนางสาวหทัยรัตน์ โพเกต ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา นางสาวมาริกา สุดเสน่ห์ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา นายรัตนชัย สุทธิเดชานัย ผู้ทรงคุณวุฒิเมืองพัทยา และผู้แทนภาคกลางและภาคตะวันออก สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ ทีเซป และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจเข้าร่วมชมการประกวดเป็นจำนวนมาก ณ ลานกิจกรรมชั้น G ปารีส ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา ร่วมกับเมืองพัทยา จัดการประกวด Miss Qipao International สองพันยี่สิบสี่ ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา เฟ้นหาสาวงามสืบสานวัฒนธรรมไทยจีน ชิงรางวัลเงินสด มงกุฎ สายสะพาย และถ้วยรางวัลเกียรติยศ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรม Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ เฟยหลง Fly to the Happiness ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วภาคตะวันออกและเมืองพัทยา ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งนอกจากจะมีการประกวด Miss Qipao International สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้แล้ว ภายในงานยังมีกิจกรรมความบันเทิงอีกมากมาย ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ อาทิ เพลงบรรเลงกู่เจิง การแสดงเปลี่ยนหน้ากาก การแสดงเชิดมังกรและสิงโต เก้าสี เก้ามงคล และการแสดง Chinese Kiss Dance เป็นต้น ซึ่งท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Terminal ทเวนตี้วัน พัทยา Shopping Mall
อันดีงามระหว่างไทยจีนนะคะเอ่อสนับสนุนการประชาสัมพันธ์การประกวดครั้งนี้นะชมการประกวดในครั้งนี้เอ่อที่จะเฟ้นหาสาวงามผู้ที่นะคะ ดิฉันขอขอบคุณเมืองพัทยาและทีมผู้จัดงานทุกท่าน ขอให้งานวันนี้สำ
งานในครั้งนี้เลยเชิญครับ
เรียนท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสุรัตน์เทพฉายโตนะครับสำนักการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ก็
เดียวกันนะครับนะฮะ
ใช่แล้วเลยค่ะ
เอาละนะครับขออนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการนะครับท่านแรก
การทุกท่านนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ หมูแฮมนางสาวโชตินภาแก้วจรูน อายุยี่มีโอกาสเดินทางมาร่วมกิจกรรมและอนุรักษ์วัฒนธรรม
เจน นางสาวเจนนิเฟอร์ พาคิน อายุ สิบเก้า ปี คณะดนตรีและการแสดง สาขาการจัดการผลิตสื่อและวัฒนธรรมสร้างสรรค์ค่ะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.